อีกข่าวหนึ่งครับ ตามที่มีการเผยแพร่ข้อมูลประเด็นเรื่องสบู่เหลวมีสารซักฟอกหากใช้ร่วมกับสารประกอบตระกูลเอมีนจะเป็นสารก่อมะเร็ง นะทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบกับสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับพบว่าเป็นข้อมูลเท็จนะครับ ที่บอกว่าสบู่เหลวทุกชนิดที่วางขายอยู่นั้นมีส่วนผสมของสารSLS และสารประกอบตระกูลเอมีนนะครับอาจทำปฏิกิริยาและกลายเป็นสารก่อมะเร็งนั้นสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับตรวจสอบโพสต์นี้ชี้แจงว่าไม่มีหลักฐานงานวิจัยที่ยืนยันแน่ชัดว่าการใช้สบู่เหลวที่มีส่วนผสมของสารซักฟอกในชีวิตประจำวันทั่วไปทำให้เกิดสารก่อมะเร็งสบู่เหลวทำมาจากปฏิกิริยาระหว่างไขมันกับด่าง และอาจมีการเติมสารเคมีหลายชนิดอย่างเช่นสารลดแรงตึงผิวหรือสารซักฟอกสารเพิ่มฟองสารเพิ่มความหนืดสารกันเสียสารเพิ่มความชุ่มชื้นเพื่อให้มีความเหมาะสมต่อการใช้งานสบู่เหลวบางประเภทมีส่วนประกอบของสารลดแรงตึงผิวนะครับ แล้วก็มีโซเดียมลอเรตซัลเฟตนะครับสารพวกนี้ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็มีความปลอดภัยสามารถใช้ในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางได้หากใช้ในปริมาณที่กฎหมายกำหนดไม่เคยมีข้อบ่งชี้วิจัยเจอว่าใช้สารพวกนี้แล้วจะทำให้เป็นมะเร็ง
ค่ะ
ฉะนั้นก็อย่าส่งต่อข้อมูลเหล่านี้นะฮะไม่เป็นความจริงนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ก็มีการแนะนำ
ถ้าสงสัยว่าข้อมูลไหนเท็จข้อความไหนเท็จข้อความไหน บิดเบือนก็ติดต่อสอบถามได้นะครับติดต่อสอบถามได้ที่ 02-202-6800 นะครับ 02-202-6800 ครับ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์ www.nci.go.th นะคะ
ใช่